สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกข่าวใหญ่ ที่กำลังเขย่าวงการทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อประเทศกัมพูชาได้ตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์จะซื้อเครื่องบินรบ F-15 มือสองจำนวน 8 ลำจากสหรัฐอเมริกาเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บกองทัพอากาศของตน และสร้างสมดุลทางอากาศกับเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทย ที่ปัจจุบันมีฝูงบิน F-16 ประจำการอยู่ ดีลนี้ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการอัปเกรดระบบอาวุธซ่อมบำรุงขั้นใหญ่ และการฝึกนักบินแบบเข้มข้น เพื่อให้พร้อมรบในทุกสถานการณ์การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายจับตามองว่ากัมพูชากำลังเดินหมากทางการทหารในระดับภูมิภาคอย่างไร และจะส่งผลต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้หรือไม่ F-15 เป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงที่มีชื่อเสียงมายาวนานในกองทัพสหรัฐจุดเด่นคือกำลังขับเคลื่อนสูงบรรทุกอาวุธได้มาก และมีรัศมีปฏิบัติการที่ไกลกว่า F-16 ของไทยอย่างชัดเจนในขณะที่ F-16 แม้จะเล็กกว่าแต่มีความคล่องตัวสูงดูแลง่าย และมีเทคโนโลยีทันสมัยที่เหมาะกับการรบแบบหลายภารกิจ ถ้าเปรียบเทียบกันแบบตัวต่อตัว F-15 สามารถบรรทุกมิสไซล์และระเบิดได้มากกว่ามีเรดาร์ที่ครอบคลุมพื้นที่ไกลกว่า และสามารถปฏิบัติการในระยะไกล โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย แต่ในทางกลับกัน F-16 ก็ได้เปรียบในเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลและเหมาะกับยุทธวิธีที่ต้องการความรวดเร็ว การตัดสินใจของกัมพูชาครั้งนี้อาจเป็นการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าพวกเขาต้องการเพิ่มน้ำหนักการป้องปราม และอาจมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในภูมิภาค โดยเฉพาะกับไทย ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน และมีความสัมพันธ์ทั้งด้านเศรษฐกิจการเมือง และความมั่นคง แหล่งข่าวรายงานว่าดีลนี้มีมูลค่าสูงพอสมควรแม้จะเป็นเครื่องมือมือสอง แต่การอัปเกรดและซ่อมบำรุงจะทำให้ F-15 เหล่านี้มีสมรรถนะใกล้เคียงกับเครื่องใหม่ และอาจทำให้กัมพูชากลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีกองทัพอากาศแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค คำถามที่หลายคนอยากรู้คือดีลนี้จะเปลี่ยนสมดุลทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไร หากในอนาคตเกิดความตึงเครียด หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินการมี F-15 ในครอบครองจะทำให้กัมพูชามีความได้เปรียบในด้านไหนและไทยจะต้องตอบสนองอย่างไรต่อการเปลี่ยนแปลงนี้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นว่าการฝึกนักบินแบบเข้มข้นที่รวมอยู่ในดีลจะทำให้กัมพูชามีบุคลากรที่พร้อมใช้งานเทคโนโลยีระดับสูงทันทีที่ได้รับเครื่องบินนั่นหมายความว่าศักยภาพในการรบจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอการปรับตัวนานเหมือนโครงการจัดซื้อทั่วไป เมื่อมองในภาพรวมการมาของ F-15 จำนวน 8 ลำนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการขยายขีดความสามารถของกองทัพอากาศกัมพูชาในระยะยาว และอาจทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน ต้องพิจารณาปรับยุทธศาสตร์ของตนเพื่อรักษาสมดุลอำนาจ ท้ายที่สุดแล้วความเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารที่ไม่ใช่แค่การป้องกันตนเองแต่ยังเป็นการสร้างอิทธิพลและอำนาจต่อรองในเวทีการเมืองโลก อย่าลืมติดตามตอนต่อไป เพราะเราจะพาคุณไปวิเคราะห์เชิงลึกถึงยุทธวิธีการใช้งาน F-15 และ F-16 ในสถานการณ์สมมุติ รวมถึงการเปรียบเทียบสมรรถนะในสนามรบจริงว่าใครจะเหนือกว่ากันในแต่ละภารกิจ